สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตเนาะ อ่ามื้อนี้แม่กุ้งจะ มาอัปเดตแม่พันธุ์ที่แม่สาวเนาะที่เฮาจับ ลูกย่านมไปอ่าได้พอสมควรแล้วล่ะอ่าบางตัวก็สองอาทิตย์บางตัวก็หนึ่งเดือนเนาะเพิ่นบ่มีอาการเป็นสัดแม่กุ้งก็เลย กระตุ้นด้วยวิธีนี่ล่ะย้ายเพิ่นมาอยู่นำกันเลยอ่า จะเป็นซองยืนแบบบ้านๆเนาะเฮาเน้นเฮ็ดเองทำเอง ง่ายๆเนาะ จะเป็นเหล็กอ่าบ้านภาษาอีสานกับเหล็กปองอ้อย แบบง่ายๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะสี่ตัว ย้ายเขามาอยู่ ให้เพิ่นกดดันกันเนาะให้เพิ่นเกิดความเครียดอ่าสู้กันแน่อ่าบางตัวจะมีห้อย ห้อยกัดกัน สรุปแล้วก็คือวิธีนี้ก็ได้ผลเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นสัดพร้อมกันหมดเลยเนาะทั้งสี่ตัวอ่าเป็นสัดพร้อมกันเลยทั้งสี่ตัว สองตัวนี้จะได้ประมาณหนึ่งเดือนอ่าที่เพิ่นบ่เป็นสัดเนาะส่วนตัวทั้งข้างก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเนาะเกือบ เกือบสิบเกือบสองอาทิตย์อ่าเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะแม่กุ้งเพิ่ง จัดส่งไปเมื่อวันที่สิบหกเมื่อกี้นี้เนาะลูกสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวริม ส่วนลูกสองตัวนี้ก็คือแม่กุ้งย้ายไป ประมาณได้ เกือบเดือนนี่แหละเนาะ เพิ่นบ่มีอาการติดสัด ก็เลยย้ายเพิ่นจับลูกยานมแล้วก็เลยย้ายเพิ่นมาอยู่ จากอ่าซองคลอดเนาะจากซองคลอดมาอยู่ซองยืนแบบนี้ล่ะให้เพิ่นกดดันกันอันนี้คือวิธีเบื้องต้นเนาะสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยเฮาเฮ็ดง่ายๆเนาะแบบบ้านๆถ้าเกิดมีคอกซองยืนหลายๆเนาะเฮ็ดเฮ็ดไว้หลายๆอาจจะเป็นการที่ดีอีกแบบนึงเพราะว่าเฮาบ่มีหมูตัวผู้เนาะส่วนในฟาร์มแม่กุ้งจะใช้ระบบผสมเทียมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพ่อเพิ่นเป็นสัดแล้วเพิ่นนิ่งแล้วเฮากับผสมเทียมเนาะถามว่าลูกดกบ่กะ จาก เอฟ ซี ที่ติดตามแม่กุ้งมาก็ หลายๆคลิปเนาะ จะรู้ว่ากะ ดกเนาะดกพอสมควรดกดกพอดีอ่าดกพอดีสำหรับแม่กุ้งเนาะสิบสาม สิบสี่อ่าโดยประมาณเนาะส่วนแม่สาวนี่ก็ที่เพิ่นคลอดไปเมื่อกี้นี่ก็ธรรมดาเนาะอ่าบางแม่ก็เก้า แปดและสิบเนาะอันนี้ก็เป็นหลักของแม่สาวอ่าสำหรับแม่สาวแต่ว่าบางตัวเกิดมีสิบสี่ สิบห้าอันนี้ก็สายพันธุ์ดีเนาะอันนี้ ก็คือแม่สาวของแม่กุ้งก็จะได้อยู่ประมาณนี้ส่วนท้องที่สองเพิ่นก็ จะมีเพิ่มขึ้นเนาะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วแต่เนาะแล้วแต่เฮา อ่าจับสัดได้อ่าผสมถึกจังหวะเนาะสำหรับผสมเทียมนี่ต้องอยู่ที่ระยะเวลาการจับสัดนิ่งบ่นิ่งเนาะผสมช่วงใดจะได้ผลดีอ่าอันนี้ก็อยู่ที่เฮาฝีมือเนาะอยู่ที่ฝีมือ ของแต่ละคนเนาะแล้วก็น้ำเชื่อล่ะน้ำเชื่อนะน้ำเชื่อก็จะเป็นหลักพร้อมแล้วก็อยู่ที่เวลาเนาะ อ่าสรุปก็คือหมูสี่ตัวนี้ก็คือเป็นสัดเรียบร้อยเนาะเป็นสัดเรียบร้อยอ่าตัวนี้จะเด่นกว่าหมูเนาะส่วนสี่ตัวนี้ก็เริ่มมีอาการก็คือจิ้มเพิ่นจะบวมแดงเนาะ เริ่มมีอาการแล้วบ่เกิน สี่ห้ามื้อก็อาจจะได้ผสมไล่ตามลำดับเนาะสำหรับหมูแม่พันธุ์ สี่ตัวนี้เนาะจะเป็นถ้าเกิดผสมรอบนี้ก็จะเป็นท้องที่สองอ่ะอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆสำหรับหมู ที่เป็นแม่สาวแล้วคลอดลูกท้องแรกเนาะแล้วเพิ่นมีอาการที่บ่ติดสัดเนาะนานติดสัดก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะวิธีนี้อ่าสำหรับฟาร์มใดที่บ่มีหมูแม่เอ่อหมูพ่อพันธุ์เนาะคือของแม่กุ้งนี่ล่ะแล้วก็ถ้าเกิดเพิ่นบ่ติดสัดอ่าเฮาเฮ็ดวิธีนี้แล้วเฮ็ดทุกวิธีแล้วเพิ่นบ่มีอาการติดสัด ถึงจะอาศัยยาเนาะยาปฏิชีวนะเอามาฉีดให้เพิ่นเนาะมีหลายยาหลายๆตัวยาเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าสู่กันฟังเนาะเอาทีละเรื่องทีละสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย แค่มาอ่าเล่าสู่กันฟังเนาะในแบบ วิธีเนาะแบบง่ายๆบ้านๆที่แม่กุ้งเฮ็ดนี่ล่ะ กระตุ้นการเป็นสัดในหมูแม่สาวเนาะถึงจังใดก็อีก อย่างหนึ่งสำคัญก็คือ หมูเฮาต้องสมบูรณ์เนาะหมูเราต้องสมบูรณ์อ่าไม่ผอมจนเกินไปแล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปเนาะสำหรับหมูแม่สาวที่จับลูกหย่านม อ่ะ ต้องรู้จักวิธีการให้อาหารเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ง่ายๆเดี๋ยวเอา อ่าพูดถึงเรื่อง อ่ากระตุ้นเป็นสัดก่อนเดี๋ยว วิธีอื่นๆเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะค่อยๆมาเล่าสู่กันฟังเนาะในแบบฉบับแม่กุ้งนี่แหละง่ายๆทำเองง่ายๆเนาะบ้านๆแบบบ้านๆเนาะอ่ามื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมูเดี๋ยวคลิปต่อไป ค่อยติดตามเนาะว่าแม่กุ้งจะ มา เล่าเรื่องหมูอีหยังเนาะในคลิปต่อไปอ่าอาจจะพาไปเที่ยวไปเยี่ยมชม ฟาร์มหมูบ้านๆอื่นๆเนาะอ่าอันนี้ก็ค่อยติดตามไปเนาะอ่า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า